กล้าเลยลูกไอ้ยา ไม่กินเนียนเลยเนาะมันนั่น ไอ้ยา
แต่ว่ามันอึดอัด
ไอ้ยา
ปีปี พี่น้อยปกตอนกันจ้า มันแหลกมาก ไล่วันแล้วยังตอนแหลกอยู่เลย นี่ไม่ค่อยไล่วันเติบแหละ
เนี่ยได้ก็ดี
เติบ
เป็นปางหนักลามันเนาะ
พระเยซู พระเยซู ก็เรียกว่าพระเยซู
ไอ้ย อืม
นอนก็สบาย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ้า
เอาเอาเอาเข้าไป ทีวีเริ่มบื้นแล้ว